ดีจ้าพี่น้อง มาเบิ่งหมูน้อย มันหนาวมันหนาวแม่มันออกแล้วมันหนาวที่นี่มันตายเหลือตัวเดียวพี่น้อง ป้อนนมได้ที่นี่อ่ะอ่ะอ่ะ กินกิน โอ้ ดูดได้ปะล่ะ ป้อนนมเลยพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ย อืม หนาวตายออกหาตัว กินบ่ได้วะ อ่ะอ่ะอ่ะ นี่นี่นี่ กิน หัวนมไง ไม่ได้ตัว มือว่านเหลือมาสองตัวเลยตายไปตัวหนึ่ง หิวนมเสร็จแล้วเลียนอ้อมกงอยู่ กินให้เบิดเดี๋ยวสิไปส่งให้ไหม เอา มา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 ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ทางนี้ทางนี้ อิ่มหรอบ่ กินอีก สิใหญ่บ่เนาะ หมูเถาแก่แล้วพี่น้องมันออกลูกแล้วมันหนาวตายมันอยู่พุ่นมัน โรงงานพุ่นมันหนาวโหดเราจะออกมาหมู่บ้าน ฮะ สิเบิดเดี๋ยวไปส่งให้มันใหม่ เอากินลูกกิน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 โอ้ได้ลูกเพิ่มอีกแล้ว นมเหียปาก น่าสงสารจัง หนาวดิพี่น้องได้เปิดอัน เตาอุ่นให้ เปิดพัดลมอุ่นให้ โอ้ย โอ้ย ฉันต้องการมาเรียกเป็นคนเลี้ยงสัตว์แล้วเนี่ย ตายตายตาย เอ้า ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ กดไลค์ให้หนูด้วยนะคะ